การขายสินค้า ระบบหลังร้าน ให้ไปที่งานซื้อขาย เลือกไปที่ขายจำหน่าย ก็จะมีตารางของการขายโดยภาษีเหมาจ่ายหรือมูลค่าเพิ่มตามที่คุณตั้งไว้ในข้อมูลอ้างอิงตั้งค่าระบบนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการขายโดยภาษีเหมาจ่าย ให้กดเพิ่ม ไอคอนรออยู่ที่รหัสลูกค้า ถ้าทราบรหัส เราก็คีย์ลงไปได้เลย ถ้าไม่ทราบกด Enter แล้วเลือกในตาราง อันนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในข้อมูลอ้างอิงลูกค้านะคะ ที่เราป้อนเอาไว้ เราเลือกใช้ข้อมูล ไอคอนรออยู่ที่พนักงานขาย ที่มาจากข้อมูลอ้างอิงพนักงานขาย เราเลือกแล้วก็จะมารอที่อ้างถึงใบสั่งซื้อ อันนี้ก็จะใส่เป็น พี โอ หรือจะเป็นหมายเหตุอะไรก็ได้นะคะ พี โอ สมมุติอันนี้เราใส่เป็น พี โอ ของที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะ ในข้อมูลนี้จะเห็นว่าจะมีรหัสลูกค้าที่มีการมีมีกำหนดชำระเงินเป็นเครดิต สามสิบ วันนะคะ แล้วก็วันที่เนี่ยจะมาจากวันที่เครื่อง ถ้าไม่ถ้าเราไม่ต้องการใส่วันที่เครื่อง เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวันที่ได้ โดยที่ ฟอร์แมต จะต้องถูกต้องนะคะ คือวันสองหลักทับเดือนสองหลัก แล้วก็ปีพศส่วนลดรวมในบิลนี้มีไหม ถ้ามีเราก็สามารถที่จะใส่ไปในช่องของส่วนลดรวมเป็นเงินบาทนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึก บันทึกนี่ถ้าหากว่าเป็นบิลใบแรก เขาก็จะแจ้งเลยว่ากำหนดเลขที่ใบสำคัญครั้งแรก เลขนี่จะเป็นตัวเลขหกหลักนะคะ เราต้องใส่ให้ถูกต้อง ค่าที่ตั้งไว้ให้จะเป็นบิลใบที่หนึ่งก็จะมีเลขศูนย์ห้าตัวแล้วก็เลขหนึ่ง ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเริ่มที่เลขหนึ่ง เราอาจจะเอ่อเป็นเลขเป็นเลขสิบ เขาก็จะให้เราโอเค แล้วก็โอเคไปนะคะ เลขใบสำคัญที่ปรากฏก็จะเป็นเลขใบสำคัญหมวดนำหน้าสี่หลักนี้จะมาจากข้อมูลอ้างอิงการตั้งค่าระบบ ในส่วนของการกำหนดใบสำคัญ ส่วนเลขหกหลักหลังนี่นะคะ เป็นเลขที่เรากำหนดเมื่อสักครู่ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็บันทึกเลขบิลแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างของการเพิ่มสินค้า เราก็กดเพิ่มสินค้าที่เราจะขาย สินค้าที่จะขายต้องเป็นสินค้าที่มีจำนวนสต็อกเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่สินค้าตัวนั้นๆเป็นสินค้าที่ตัดสต็อก นะคะ เราเลือกขายสินค้า ระหว่างที่ ไอคอนกระพริบที่ช่องรหัสสินค้า ก็เขาก็จะแจ้งว่ากด Enter ในขณะที่รายการว่างเพื่อทำรายการในสินในในสินค้าที่เราต้องการขายนะคะ เราก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดในจุดนี้ได้เลย ถ้ามีบาร์โค้ด ถ้าไม่มีเราก็ใช้คีย์ตัวเลขเอาก็ได้นะคะ จะเห็นว่าไอคอนรออยู่ที่รหัส เอส เอ็น ก็คือรหัสที่เราต้องการที่จะระบุอ้างถึงสินค้าตัวที่เรากำลังจะขาย ถ้าไม่ใส่เราก็ เว้นไปได้นะคะ รายละเอียดสองด้วย จะเห็นว่าจะมีจำนวนคงเหลืออยู่ สินค้าตัวนี้มีสต็อกนะคะ สามร้อย เราจะขาย หนึ่งร้อย ตัว เราก็ใส่ตัวเลขจำนวนขายไปนะคะ ราคาขายนี่คือราคาราคาขายที่มาจากข้อมูลอ้างอิง ทะเบียนสินค้า ถ้าเราไม่ขายราคานี้ เราแก้ไขได้ ส่วนลด ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ เราใส่ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ Enter รายการนี้ไม่มีการแก้ไขอะไรแล้ว เราก็ตกลงนะคะ เราจะเพิ่มขายอีกหนึ่งตัว เราก็กดเพิ่ม การค้นหาสินค้าจะเห็นเลยว่าจะมีให้ค้นหาโดยรหัสก็ได้ ชื่อก็ได้ หรือกลุ่มก็ได้ ถ้าเราค้นหาโดยชื่อ การจัดเรียงก็จะเป็นชื่อ สินค้านะคะ โดยรหัส รหัสก็จะเรียงให้ เราขายอีกตัวหนึ่งนะคะ จำนวนขายตัวนี้ก็มีแล้ว เราสามารถ ขายได้ ราคาขาย ก็คือราคาขายที่มาจากข้อมูลอ้างอิงตามระดับราคานะคะ ตกลงแล้วเราบิลนี้เราจะขายสองรายการ ตรวจสอบดูก่อนนะคะว่าเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วมีส่วนลดรวมที่มาจากในช่องส่วนลดรวมเงินบาทที่เราป้อนเอาไว้ท่อนบนนี่นะคะ เราก็ บันทึกเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะพิมพ์ใบส่งของ บรรทัดแรกนี่เราระบุ หมายเหตุ เอส เอ็น Serial ไว้นะคะ ก็จะโชว์ให้เห็นตรงนี้ รูปแบบของการพิมพ์ใบสำคัญ จะมาจากข้อมูลอ้างอิงการตั้งค่าระบบนะคะ เราตั้ง อันนี้เราตั้งไว้เป็นแบบยาว ก็จะโชว์มาให้เห็นเป็นแบบยาว ถ้าเราตั้งไว้เป็นแบบอื่นๆ ก็จะออกมาตามนั้นนะคะ เลือกพิมพ์ได้ที่หน้านี้ อันนี้เราจะกำหนดในข้อมูลอ้างอิงไว้ว่าไม่แสดงวันที่ วันที่ก็จะไม่ปรากฏนะคะ หรือจะเลือกเป็นใบเสร็จก็ได้ เราจบการขาย ระบบ หน้าหลังร้านไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ